สวัสดีครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับรุ่นแรกนะฮะปีสองสี่เก้าแปดนะครับผมสองสี่เก้าแปดรุ่นนี้จะเป็นรุ่นขอบอ่าขอบเดียวนะครับไม่ใช่รุ่นสองขอบยอดนิยมนะครับผมอ่านะครับก็ดูเนื้อหากันไปนะครับดูเนื้อหากันไปนะครับใครเรียนมายังไงก็ดูอย่างนั้นนะฮะส่วนผมมาเรียนของเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะฮะขอบข้างในต้องลึกนะครับคมชัดในตาคมชัดนะครับผมแล้วก็จีวรนะฮะจะมีความคมมีเนื้อเกินนะครับแล้วก็พื้นเหรียญเนี่ยจะต้องไม่ไม่บวมนะไม่บวมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญตามสไตล์ถ้าเป็นเหรียญเก๊นะต้องมีความบวมชัดเจนนะครับผมนี่นะครับเนี่ยนะไม่บวมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่นะฮะยันก็ชัดเจนนะครับนี่ตัวตัดก็มีรอยเจาะปิ้นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาตินะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมดูแล้วก็ค่อนข้างสวยงามนะครับเหรียญจะผ่านการใช้มาพอนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับแต่ก็แต่ก็ยังดูว่าดูว่าสวยอยู่นะครับผมข้างหลังก็จะสึกนิดๆนะฮะสึกนิดๆตัวยันยังคมนะครับคมนะฮะยังคมนะฮะยังสังเกตได้ว่ามีความคมนะครับถึงแม้จะผ่านการใช้งานมานะครับรอยขอบรอยอะไรนะครับก็ยังมีความเป็นธรรมชาตินะฮะของเหรียญนะครับผมผิวก็นะครับเริ่มเห็นไหมฮะก็จะเริ่มผิวก็จะไม่เรียบตึงเท่าไหร่แล้วนะจะเป็นออกเป็นรูๆเหมือนรูมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแสดงออกถึงความเก่านะครับของเหรียญนะครับผมแล้วไปหน้าหลวงพ่อก็จะมีเนี่ยเม็ดไฟตรงนี้นะนะมีแทบทุกเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญแท้นะครับผมโอเคครับผมก็หาพยายามหาเหรียญนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับผมนะครับใครดูเป็นยังไงก็พิจารณากันแล้วคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมส่วนผมมีหน้าที่หาเหรียญมาให้ดูนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วสวัสดีครับ